ไม่คบบ้างปิดปิดเปิดเปิดนะคะ
ตอนนี้สถานะยังไงคะ
ศึกษากันนานหรือ
อะไรคะ
สถานะเป็นยังไงคะ
ยังครับ
เราจะบอกดีไม่ดีอ่ะ
แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่คุณเลย
ฮะ เอ๊ะเราจะพูดไปเรียกคุณนี่ไงเรียกน้องสิ
แปดเดือนแล้วนะคุณพี่
เออน้องแล้วแต่น้องเลย
อ่า
เอาแทนแทนตัวกันว่ายังไงคะเวลาเรียกกันเนี่ย
ตัวเอง ตัวเองแต่เวลาด่ากันก็อีตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ น่ารักเขาน่ารัก
นี่ Beauty Gem นะครับผมก็เปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมสวยมากๆเลยตั้งแต่ปูพรมตั้งแต่ทางเดินเข้า
เป็นไงบ้างเอ่ยอ่า เอฟ ครับ อืม
มาร้านเนี่ย
อืม
เหมือนเป็นการต้อนรับตั้งแต่เรามาถึงเซ็นทรัลชิดลมแล้ว และข้างในก็จะมี
อืม
เพชรที่ เราจะได้รู้จัก Beauty Gem อยู่แล้วว่าเป็นเพชรระดับโลก ไม่ใช่เพชรแค่ในระดับประเทศอย่างเงี้ยก็จะมีเพชรสวยๆงามๆตามที่เราต้องการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันอะไรต่างๆ Beauty Gem เราเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
มาดูช็อปได้ช็อปก็สวยการรองรับก็ดีครับ
อืมมีเล็งอะไรไหมไหมเด่นวันนี้มีเล็งไหมว่าว่าจะเอฟหรือจะ
ฮะ คือวันนี้ก็มาทำงานครับผมมาร่วมงาน
อะไรไหม ครับ
Beauty Gem ก็ไว้วางใจเราให้มา
อืม
ต้อนรับลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็ทำงานในมุมนี้มากกว่าครับ
อืม
ก็คือเวลามีแขกมาเวลามีผู้ใหญ่มาอย่างเงี้ยเราก็ต้อนรับด้วยความจริงใจด้วยความน่ารักในหน้าที่ของเราที่เรามีหน้าที่ที่จะต้อนรับแขกอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
อย่างเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยพวกคงพวกเพชรเด่นคุณสนสนใจไหมดูลงทุนอะไรอย่างนี้ไหม
คือจริงๆเราเราเราเป็นคนชอบเรื่องเพชรอยู่แล้วครับ เวลาเรามองเพชรเรารู้สึกว่าเขามีชีวิต เขาเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ไหนเขาก็จะเป็นเพชรเขามีค่าในตัวของเขาเสมอแต่ด้วยส่วนตัวเราเราไม่เคยได้ศึกษาเรียนรู้เราจะบอกว่าเราชอบขนาดนั้นหรือว่าศึกษามันขนาดนั้นไหมก็คงไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้ามีโอกาสในวันหนึ่งเราก็อาจจะได้ศึกษาแต่ว่าถามว่าความชอบเราก็ชอบอยู่แล้ว
อืม ให้ฝากหน่อยเผื่อใครแบบสนใจแบบ สอบถามข้อมูลเอฟบิวตี้เจมครับ
ครับเผื่อใครสนใจเครื่องประดับนะครับผมตอนนี้ทาง Beauty Gem เราก็มีช็อปที่อยู่เซ็นทรัลชิดลมแล้วใครอยากเข้ามาดูแวะเวียนดูก็มาดูได้ครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับทางเดินเข้าอะไรเงี้ยเขาก็ปูพรมปูอะไรให้เหมือนต้อนรับไปถึงหน้าร้านเรียบหรูครับผมคือไม่ได้ดูแบบเวอร์จนเกินไปจะเป็นความแบบสบายหูสบายตาแล้วก็เรียบหรูครับผมตามสไตล์เขาใช่
รถหรู โอเคเอาผลงานของเด่นตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างจ้าให้ได้ติดตามกัน
เออโอ้ตอนนี้มีผลงานเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่
อืม
มีผลงานเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่แต่ว่ายังไม่อยากพูดอ่ะ
อืม อืม
ยังไม่อยากพูดเพราะว่ามันยังแบบมันอยู่ยังอยู่ในขั้นตอนแต่จะเสร็จละ
อืม
แล้วก็มี ละครที่ใกล้จะ on air ก็รอช่วงเวลาของความพร้อมของทุกๆอย่าง
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆไปถ่ายโปรโมทละครไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมีละคร on ช่องสามเร็วๆนี้ครับ
อืม
แล้วก็
อืม
เราก็มีผลงานส่วนตัวของเราในช่วงเวลาในช่วงเวลานี้เราก็ทำงานทำในสิ่งที่เราอยากจะทำงานหนึ่งอะไรเงี้ยก็สำเร็จผ่านออกมาได้ด้วยดีเหลือขั้นตอนสุดท้ายไม่นานมากเราก็จะได้ผลงานนั้นให้ทุกคนได้ดูผมก็ ทำมาหวังว่าทุกคนจะชอบด้วยเหมือนกันใช่
เป็นเกี่ยวกับอะไรประมาณไหนผลงานของเราที่จะเซอร์ไพรส์มันจะ
โว้
ว้าวอะไรยังไงไหม spoil นิดนึง
มันผมไม่รู้หรอกว่าคนคนรับชมจะได้อะไรจากผลงานตรงนี้แต่ว่ารู้แค่ว่าตัวผมทำและผมก็ enjoy ผมสนุกกับมันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมเดินทำงานแบบ คือมันเป็นงานค่อนข้างเป็นองค์กรเนาะแต่ว่าเราทำคนเดียวเราไม่ได้ทำคนเดียวเราเราเราพยายามทำคนเดียวอะไรที่ไม่ได้เราก็จะไปหาพี่ช่วยแล้วก็จะมีคนคอยช่วยหนุนหลังอะไรเงี้ยเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกอ่ะแบบมันมันมันไม่ใช่งานคนทำคนเดียวอ่ะแล้วผมแบบพยายามทำคนเดียวพอมันไม่ไหวก็จะหาคนอื่นมาทำช่วยด้วยครับใช่
เกี่ยวกับงานออนไลน์ไหมคะหรือว่ายังไง
ออนไลน์อะไรอย่างนี้หรือ
เอ่อมันก็เป็นจะบอกว่าเป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์ไหมมันก็ใช่แหละครับแต่ว่ามันสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่มันก็เป็นงานออนไลน์แหละครับใช่ใช่
เกี่ยวกับการเปิดช่อง
อุ้ยคุณถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับอย่างเงี้ยก็คือเฉลยแล้ว
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ จะเปิดช่องไหมเออไปเลย
คือจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้อยากอุบอิบอะไรไว้หรอกแต่เรารู้สึกว่าเราแบบถ้าเราทำผลงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเก็บมันไว้ก่อนเราอยากให้มันสำเร็จก่อนสำลิดผลก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตามันจะออกมายังไงที่เราจะสามารถแบบสาธยายหรือพูดให้คนเข้าใจได้ในในรูปแบบของมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราทำเราก็ใช้ความแบบศิลปะความเรียบเรียงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดหวังว่าเขาจะออกมาเป็นแบบไหนหรอก
คือเราเราเราแบบไอเดียเราเองขั้นตอนที่
เอ่อไอเดียเราเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้ยึดถือว่าจะต้องเป็นตัวเราเราก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีความรู้ในเรื่องในเรื่องแบบนี้เข้ามาคอยช่วยเหลือเข้าเข้ามาคอยบอกว่าเออตรงนี้ผิดนะตรงนี้ไม่ควรนะตรงนี้ถูกนะตรงนี้ดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมันมันใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
<laughs> ก็ใกล้แล้วครับผมใกล้ใกล้ใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
มันจะ
ใช่ใช่โทษทีโทษที
ออนประมาณแบบ
ช่วงไหนปลายปีนี้หรือปลาย
ในปีนี้หรือว่าปีหน้าอะไร
คือเราก็ไปคุยกับทางสปอนเซอร์เขาก็คุยกันไว้ประมาณ
ปลายแล้วไหมปลายปลายปี
ไม่เกินไม่เกินเดือนนี้ครับผมใช่ไม่เกินเดือนนี้จะต้องเสร็จ
เออ อ่ะช่วงนี้เหมือนนานรูมรักนะจ๊ะความรักมีไหมมีคนคุยแล้ว
ก็โอเค มีคนคุยแล้วใช่อย่างที่เราเคยไปสัมภาษณ์ในรายการแฉทุกอย่าง
มีคนคุยแล้วอ่ะใช่ เออรายการแฉจ้ะ
ใช่
คือยังไงในหรือนอกหรือระยะเวลาคือเท่าไหร่คะ
อ๋อก็จริงๆก็พูดในรายการแฉไปหมดแล้วครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ ก็ศึกษาดูใจกันมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ระยะเวลาเพิ่งแปดเดือนเองยังต้องใช้เวลาคุยกันอีก
เออมันชัดเจนไหมสถานะเรายังอะไร
ใช่ ชัดเจนครับไม่ได้ปิดบังไม่ได้อะไรก็ถ้าเขา ถ้าเราอยากไปกินข้าวเราอยากไปอะไรเราก็ไม่ได้แบบเออปิดหน้าปิดตาอะไรเงี้ย
อืม
ผู้คนก็ได้เห็นเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันไปอยู่ในสื่อเรารู้สึกว่านั่นคือความรักของผมมันควรจะเป็น safe zone ของผม
อืม
แบบแต่คือก็ไม่ได้ safe zone จนจะต้องแบบเก็บตัวปิดตัวอะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้แบบก็ต้องก็ต้องให้ให้เกียรติของทางคนที่คุยกับเราอยู่ด้วยเราก็ไม่ได้พูดว่าเราโสดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเออเราก็ให้ให้เขารู้ให้เขาสบายใจอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเรา เราไม่อยากไม่อยากไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแค่รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็น safe zone ของเราเราควรอยู่ในในจุดหนึ่งจุดหนึ่งของเราเราก็ต้องมีส่วนของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องเขาเข้าใจเลยไหมว่าเออมันอาจจะถูกแบบจับตามองว่ามาคบกับพระเอกอะไรอย่างนี้
เอ่อตรงนี้ผมผมคิดว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อ
แน่นอน เราได้คุย
เป็นเรื่องที่ไม่รู้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอะไรยังไงนู่นนี่นั่นแต่เพียงแต่ว่าบางทีก็จะมีเอ่อตัวอย่างมาให้เราเห็นในในภาพที่เราเห็นการที่มีแฟนออกสื่อบางอย่างเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นสิ่งที่สวยงามแต่บางอย่างเราพร้อมที่จะรับมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่บางทีเมื่อเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราพร้อมที่จะรับมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็ยังเป็นวัยศึกษาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งถ้าแต่งงานกันไปก็ มันก็เป็นเรื่องเปิดตัวก็ได้ใครก็ไม่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของ วัยรุ่น เอ่ออธิบายไม่ถูกก็เป็น safe zone แหละเห็นไหมผมก็ยังอธิบายอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้นมันควรจะอยู่ใน safe zone ของผม
แสดงว่ารักที่ผ่านมาของเด่นก็คือมันจะมีแบบอะไรหลายอย่างในได้เรียนรู้
ไม่ใช่หรอกครับด้วยความที่อ่าระยะเวลาในตอนก่อนที่ผมที่ผ่านมาก็เป็นวัยที่ผมก็ยังไม่รู้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความไม่รู้มันไม่ได้เป็นความที่ไม่ถูกแต่มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้แค่นั้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เรารู้แต่มันก็รู้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าถูกแต่มันก็รู้ในรูปแบบนี้เราเราเราคิดว่า
ตอนนั้น
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะเราพร้อมที่จะรับมันได้ไหมหรือไม่มีอะไร อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างที่มันอาจจะร้ายแรงที่สุดอย่างเงี้ยแบบถ้าเราไม่เข้าใจกันเรื่องหนึ่งซึ่งไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แล้วต้องมาอ่าทะเลาะกันมามามาด่ากันในให้คนเห็นในโซนของคนประชาชนหมู่มากแต่ผมคิดว่าคนแบบผมหรือคนแบบเขาคนที่ผมเลือกคบด้วยอะไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนแต่เราก็ป้องกันไว้ดีกว่าว่าจะต้องมาแบบเอออะไรใครจะมาพูดถึงเราส่วนตัวเราเราไม่พูดถึงใครในมุมแย่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเราอะก็เป็นคนเราเราคิดจะรักเราก็เป็นคนคิดจะเราก็ต้องเป็นคนผิดอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดว่าจะต้องมาพูดถึงกันอะไรยังไงในวันหนึ่ง ก็คืออย่างน้อยในวันนี้เป็นวันที่ดีวันที่เรามีความสุขกันก็อยู่ในรูปแบบของกันและกันแบบนี้ไปต่อไปก็ดีแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือพัฒนาไปในทางที่
พัฒนา
เอ่อพัฒนาไปในทางที่ดีแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องเจอเหตุการณ์บางอย่างบ้างคนเรารักกันมันก็ต้องมีเหตุการณ์บางอย่างบ้างก็ก็แน่นอนก็ให้อภัยซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆก็คุยกันปรับความเข้าใจกันมีดีมีร้ายเป็นธรรมดาชีวิตมันก็ต้อง เป็นเทาชีวิตคนเรามันก็สีเทาอะเนาะไม่มีขาวไม่มีดำมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละ แล้วก็เรียนรู้กันไปแก้ไขกันไปถ้าคิดจะรักกันต่อเราก็ต้องให้อภัยสีดำนั้นไปและพยายามเกลี่ยให้มันขาวขึ้น ใช่แล้วก็ผ่านพ้นมันไป
เพราะพี่จะได้มีโอกาสเห็นรูปคู่หรือ moment อะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อมีครับมีโอกาสมีโอกาสอยู่แล้วครับรูปคู่อะไรเงี้ยถ้าฝ่ายเขาต้องการในความมั่นใจอะไรเงี้ยก็ก็มีให้แหละสบายครับ